โอเคนะครับ3 2 1เสียงมาแล้วครับเล่นเลยครับ
ไอ้ละโอ้
พี่ ไหวไม่ไหวหน่อยดิโอ้ยไหวไม่ไหวหน่อยดิไอ้ห่าขึ้นมา
ย เรือหางยาวพี่เรือหางยาวสวัสดี
พี่ไหวไม่ไหวหน่อย
โอ้โหพี่
โอ้ยพี่ลงหน่อย
พิษโอ้ วันนี้
พี่ไหวไม่ไหวพี่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวผมเสียวไอ้ชี้พี่ไหวไม่ไหวหน่อยมันตามไปแล้วเนี่ยไหวไม่ไหวหน่อย
ฟาว โอ้โหพี่ต้องโดนจับ พี่ไหนก็ได้เนี่ยโอ้
ไหวไม่ไหวดิโอ้ พี่ไหวไหวโอ้ยซอยยิงเลยพี่เร็วๆเลยเร็วๆอย่าชนหินอย่าชนหิน พี่ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวต่อไปต่อ
พี่ใจเย็น
ไหวไหวพี่ไหวไหว เดี๋ยวผมเสียเงินพี่ เร็วๆพี่นำอยู่นะพี่นำอยู่นะ พี่นำอยู่พี่นำอยู่มันจี้ตูดมาแล้วพี่จี้ตูดมาแล้วเร็วๆ
พี่ตังตกพี่ตังตกตังตก
พี่จี้ตูดเร็ว
ตังตก
ๆคุณอย่ามาล็อบบี้ของผม พี่ไหวไม่ไหวแล้วไหวไหวนำอยู่นำอยู่จี้ตูดมาแล้วเนี่ยพี่ไหวไหวนิดนึงขึ้นแหลมใหญ่ขึ้นแหลมใหญ่ ไหวไหวเร็วขึ้นแหลมใหญ่เลยเร็วๆเร็ว
พี่แฟนโทรศัพท์มาพี่แฟนพี่โทรศัพท์มา พี่
คุณอย่ามาล็อบบี้ผม ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวพี่นำอยู่มันจี้ตูดมาแล้วไหวไม่ไหวพี่อย่าชนอย่าชนขึ้นแหลมไหวไหว ใกล้ใกล้เขาจะใช้แล้วโอ้พี่ไม่ขึ้นแหลมเลยอ่ะ
แฟนพี่ฝากมาบอกว่าถ้าไม่ชนะไม่ต้องกลับบ้านด้วยกันนะพี่นะ
โอ้ยพี่แซงเขาเนี่ยไปเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเร็ว
แล้ว
เล่นใจเล่นใจพี่ได้ลงตก
ไหวไม่ไหวหน่อย
เล่นใจพี่เล่นใจ
ไหวไม่ไหวเลย
ไอ้ยังไม่ตกพี่ยังไม่ตก
ไม่ไหว
ไหวต่อพี่ลงมือแล้วไหวต่อ ไหวต่อพี่ไหว
ไหวก่อนพี่ไหวก่อน
พี่ไหวต่อพี่
ไหวก่อนพี่
เร็วนิดนึงพี่
แรงๆหน่อยไหวแรงๆ
พี่เร็วนิดนึงพี่โอ้โหสไลด์ใหญ่เลยพี่ดิบดิบดิบโอ้โหนะ สบายมากสบายมากสบายมากบอกตรงมันต่างกันเยอะ
มือเลยครับ
โอ้ยอดยอดต่างกันเยอะโอ้พี่สุดยอดมากเลยขอจับมือพี่ว่าแน่นอนมาก